เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูและช่วงเวลาความบันเทิงต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ ราศีสิงห์ได้แก่ผู้เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนหรือวางดวงดาวผูกดวงลัคนาสถิตราศีสิงห์ราหูหมายเลข 8 เข้าสู่เรือนการงานตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาส่งผลให้การงานเดิมที่เคยจับเคยทำถดถอยเกิดความเบื่อหน่ายอย่างรุนแรงและนำสู่การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานในไม่ช้าไม่นานนับจากนี้ดาวอังคารหมายเลข 3 ถอยหลังเข้าเรือนมรณะการถอยหลังครั้งนี้ไปโยกกับราหูหมายเลข 8 จะเดินทางไปไหนให้ระมัดระวังเรื่องการถูกโจรกรรมถูกลักทรัพย์ชิงทรัพย์ถ้าต้องเดินทางตอนกลางคืนหรือจำเป็นต้องพักค้างอ้างแรมภายในโรงแรมหรือที่พักริมทางจอดรถหลีกเลี่ยงการจอดในที่ลับตาคนรถของคุณมีโอกาสถูกขโมยถูกทุบกระจกหรือเอาทรัพย์สินอยู่บ้านอากาศเย็นเปิดแอร์นอนสบายๆฝนก็ตกพรำๆนะลมหนาวเข้ามาได้ยินเสียงบริเวณที่จอดรถอย่าไปคิดว่าอ๋อแมวมันกระโดดไม่เป็นไรมั้งหรือว่าแมวกัดกันจิ้งจกวิ่งเล่นสถานการณ์เดียวกันอาจจะเกิดขึ้นกับรถของคุณนะครับเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินอยู่ในรถถูกโจรกรรมหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึงปลายเดือนจะเกิดเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คุณต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับบริวารหรือลูกหลานว่ากันตั้งแต่ปรากฏทรัพย์สินมากมูลค่าภายในบ้านสอบถามลูกลูกบอกเพื่อนฝากมายืมเพื่อนมาแต่ต่อมาไม่นานตำรวจมาบ้านครับบอกเป็นทรัพย์สินที่ถูกขโมยมาและหัวขโมยที่ว่าก็คือเพื่อนของลูกคุณนั่นเองหรือลูกของคุณเองไปบ้านเพื่อนทรัพย์สินสำคัญเขาสูญหายลูกหลานบริวารของคุณก็คือหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องสงสัยสำหรับสถานการณ์การเงินครับปลายเดือนตุลาคมถึงวันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ยังดีและค่อนข้างดีจะแผ่วลงนิดหนึ่งตอนกลางเดือนก่อนกลับมาดีกินใช้ไม่ขัดสนไม่มีปัญหาเครียดกังวลตั้งแต่วันที่ 24 เป็นต้นไปการเสี่ยงโชคครับ วันที่ 16 ดาวโชคลาภโดนดาวอื่นๆเบียดเบียนประกอบกับดาวตัวตนไม่สดใสก็ไม่แนะนำให้เสี่ยง วันที่ 14 พฤศจิกายนดาวพฤหัสหมายเลข 5 เดินทางกลับสู่ราศีมังกรถือเป็นการเดินเข้าสู่สภาวะปกติหลังจากเดินเดินหยุดหยุดก่อนหน้านี้การยกหรือย้ายของดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 ดวงนี้ย้ายไปสถิตเรือนอริดาวดวงนี้จะอยู่ถึงวันที่ 29 มีนาคม 2564 ซึ่งจะส่งผลให้พี่น้องชาวราศีสิงห์ 1. สำหรับผู้ที่อยู่ในวัยทำงานถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้านายคุณจะเจอลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชามากฝีมือทำงานเก่งบอกอะไรรู้สั่งอะไรเข้าใจทำผลงานยอดเยี่ยมไม่มีใครทัดเทียมเลยแต่ดุไม่ได้ตำหนิไม่ได้พูดคำเถียงคำทันทีแล้วก็ในที่ทำงานเนี่ยวางกฎระเบียบอะไรไว้คนนี้ไม่ปฏิบัติแต่ว่าคนนี้ทำงานดีกลับกันถ้าคุณเป็นลูกน้องคุณจะเจอเจ้านายวัยรุ่นหน้าตาละอ่อนมาเลยเหมือนเด็กเมื่อวานซืนแถมพูดจายียวนกวนประสาทแต่งตัวก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขานึกอยากจะว่าอะไรใครที่ไหนก็ว่าว่าโดยไม่ไว้หน้าทำงานเก่งลูกน้องคนไหนคิดว่าแน่ไปลองของเจอโต้ตอบกลับแบบหงายหลังทุกรายแต่ถ้าใครขอขึ้นเงินเดือนและความสามารถถึงพิสูจน์ได้คนนี้ไม่มีปฏิเสธคุณขอเท่าไหร่ให้เท่านั้นเลย 2. สำหรับครอบครัวพ่อแม่เครียดปวดหัวกับลูกหลานบริวารโดยเฉพาะหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยครับพฤติกรรมเปลี่ยนพูดอะไรไม่ค่อยฟังเถียงคำไม่ตกฟาก 3. สำหรับผู้ที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าอยู่ในช่วงใดจะเกิดปัญหาหลายอย่างด้านการเรียนจนกระทั่งต้องพักการเรียนหรือหยุดเรียนชั่วคราว มาดูครอบครัวความรักของพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่เดือนนี้คนภายในครอบครัวจะเดินเข้าเดินออกไม่เป็นเวลา จะเข้าบ้านเข้าออกนี่ไม่เป็นเวลาทำให้ไม่ได้พบปะพูดคุยหรือนั่งกินข้าวกันเหมือนเดิมสำหรับคนโสดเดือนนี้เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนเรียนจะทำตัวเป็นพ่อสื่อพ่อชักอาสาหาแฟนให้แล้วก็อุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางไปตามที่เพื่อนบอกตามนัดหมายกลับกลายเป็นจุดใต้ตามตอคือไปเจอคนที่คุ้นเคยกันและเคยเป็นแฟนที่เลิกกันไปหลายปีแล้ว มาดูเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุครับประตูหนีบมือแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการซ่อมแซมเครื่องจักรเพราะมีโอกาสเกิดบาดแผลบริเวณนิ้วมือข้างใดข้างหนึ่งสุขภาพคลั่นเนื้อคลั่นตัวตัวร้อนเพราะอากาศเปลี่ยนในช่วงกลางเดือนแนะนำทำบุญเสริมชะตาด้วยการไหว้พระวัดเก่าหรือศาสนสถานเมืองเก่าบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านผู้ชมครับดวงชะตาคือแผนที่ชีวิตทำหน้าที่เป็นเข็มทิศบอกให้เรารู้ในความเป็นไปแต่สิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดมูลค่าความเป็นไปนั้นดีจะดีมากขนาดไหน ร้ายจะร้ายหนักขนาดไหนขึ้นกับการเคลื่อนไหวการกระทำของท่านเป็นองค์ประกอบขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอำนาจและบารมีครูบาอาจารย์ของกระผมเองอาจารย์สมเจตแสงคำในเวียงกำพูคุ้มครองผู้ชมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นจากอุบัติเหตุและโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงเหนืออื่นใดทั้งปวงขอให้ท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นขอขอบคุณและสวัสดีครับ